ล่นด้วยไม่ได้กระชับมิตรนะขอจริงจังนะทุกคนโอเคปะ ด่าแม่งเลยเฮีย
แต่เอางี้ถ้ามึงไล่ได้ก็ไล่ถ้าไล่ไม่ได้ก็กลับเล่นวงใหญ่ก่อน
ถ้ารู้สึกไปกลางน้อยอะไม่ต้องวิ่งตามกันเยอะอะเดี๋ยวไป
กูบอกก่อนนะว่ามันมีพุ่มมีหินนะแมปเนี้ยยังไงก็ดูรอบๆข้างด้วยใน
ขอจริงจังด้วยเล่นเล่นเล่นแบบ
เห็นมันพูดกันอย่างเงี้ยแต่
ห้ามแยกไปตีนะถ้ามึงตายมึงโดนกักศพด้วยโดนพุ่มด้วย
โดนหมก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันนะ
ตามทุกซอกทุกมุมนะ
พยายาม
คนคนคนโดนหมกก็เด้งๆหน่อยนะเออคนโดนหมกก็เด้ง
เด้งไปเรื่อยๆเลยเด้งไปเรื่อยๆเลยบางทีหมกไม่เห็นตก
วิวต้องเด้งหาหาคนดีๆนะวิว
อะไรนม
ว้าวก็มานะกูตายข้างหน้ามึงกู
มาจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วมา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 
เฮียแยกยากไป
อ่าอ่า
อะไรนะไอ้มอสด่าว่าอะไรนะ
ใครด่าหัวเป็นหมา
อันนี้มึงแล้วแหละพวกมึง
อะไร
แล้วไหนเกาะกูไม่มาของผมพร้อมแล้วเว้ยพร้อมแล้วเว้ยมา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 
มามามาห่างยาว
ให้มันวิ่งมาบ้างก็ได้มั้งว่า
อ๋อแล้วให้มันวิ่งมาดีกว่าให้มันวิ่งมามันมันใกล้รถมันเราตรงนี้
เล่นรถแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เราโดนมุมลอยนะเนี่ย
ร้อยมันเอียงนี่หว่า
มาเต็มแล้วเต็มแล้วเพื่อนมามาเขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้วเพื่อนมาเขาประกาศแล้วมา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 
บูมหน่อยบูมหน่อยเถอะ
บูมเหรอ
มีได้เพียวสู้ไม่สู้
เดี๋ยวให้เดย์บูมด้วยเดย์มันบูมอ่ะ
หมอสมสู้ไม่สู้
โดนหักหน้าโดนหักหน้าเฮีย สู้ครับสู้ครับเดย์สู้ครับ เอากูนี่ไงเอา
เสียเด้
เฮ้ยพวกเราพอมาเนี่ยพอมาเนี่ยมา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 
ชาโดอยู่ปะเนี่ย
วิ่งใส่แม่งเลยเฮียกระจอกไอสัตว์แต่ไม่ต้องใกล้รถนะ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 
ไอ้ชาโดอยู่ไหนวะไอ้ชาโด
อะไร
โหไอ้เฮียแม่งกัดไม่เดินเลยเหรอวะ
อย่าให้ท้ายดิอย่าให้ท้ายดิขยับมาขยับมาขยับมา
เลิกคุยอะ
เออมัดเคลียร์หน่อยพวกชอบคุยข้างหลัง
แบงค์กูไหม
กูเมียดันดันเข้ารถใช่ป่ะเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้าน้องชายไม่เข้าไม่เข้า
ถึงรถแล้วนะ
บอกให้มันวิ่งมาบ้าง
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
เป้พี่ผมพากซูเปอร์แมนได้ฟังว่าผมไปผมไปฝึกพากมาเมื่อกี้เลย
อันไหน
พากท่อนใจรูเทอร์นะ ไม่ว่าตัวแกจะทำอะไรกับฉันรูเทอร์ แผนของแกไม่สำเร็จแน่ โหดขนาดนี้ยังคิดว่าเล่นอีกเหรอ เหมือนสกูบี้ดูนะท่อนเนี้ย แต่ท่อนอื่นผมก็ว่าได้อยู่นะทำไมคนไม่ค่อยไอ้นี่
กระซับมิดนะเว้ยกระซับมิด
ได้ได้อยู่เองไปพากแทนเลยไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนสีนะ
พากแทนเลยไหม
ถ้าแพ้เราเปลี่ยนสีเลยเว้ย
มันต้องส่งให้เรื่องให้ Warner Brother เดี๋ยว
สีดำวันอีเซ
ถอยมาถอยมาแฟงถอยมาแฟงถอยมา
มามามา
ถอยมาใกล้รถไปแฟงใกล้รถไป
โอ้ยเฮียดันมาให้ขนาดนี้แล้ว
มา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 ทุกคนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดัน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 ขึ้นมาชนตรงกลางนะชนตรงกลางนะชนตรงกลางนะเพื่อนชนตรงกลางนะเว้ยชนตรงกลางนะเว้ย ไอ้ชนเลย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 ไอ้ชนเลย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 
ต่อศพมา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 
สมากลับบ้านดึงสมากลับบ้านดึงสมากลับบ้านมาตายเยอะมาตายมาตายเยอะมาตายเยอะมาตายเยอะดึงสมมาดึงสมมาดึง
กลางหลังบ้านเลยกลางหลังบ้านเลย
เลยไปเลยเดี๋ยวจัดให้ปล่อย
ดึงสมมาดึงสมมาศพเยอะศพเยอะศพเยอะดึงสมมาดึงสมมา
ไปเลยไปดึงจากน้องเลยปล่อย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 เลย
กันหน่อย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 กัน
ดึงศพมาดึงศพมาไปดึงศพซ้ายมาไปเอาศพซ้ายมาให้หน่อยเจเจเจซ้ายศพซ้ายศพซ้ายเจ
ปล่อยเลย ปล่อยแล้วขึ้นไปเติมเพื่อนเลย
ตรงกลาง
ดึงมาหน่อยดึงมาดึงมาเลย
ปล่อยเลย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 
โอ้ยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะไหวเปล่าไอ้เหี้ยกันกากไอ้ควายไหวไหวน้องไหวไหวกากไอ้กระจอกเอ้ยควายเหี้ยขยะทำเหี้ยมึงหัวหมีกระจอกไอ้ควาย
ปล่อยเลยเธอปล่อยเลย
ตายตรงกลางเพื่อนตายตรงกลางเยอะนะ
ไปชุบเพื่อนมาดิไปชุบเพื่อนมาดิไปชุบเพื่อนมาดิกูดึงศพให้กูดึงศพให้
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย เกิดมารีวอนนะเกิดมารีวอนนะเกิดมารีวอนนะตรงเนี้ยเกิดมารีวอนนะเกิดมารีวอนนะ
ไปรีวอร์ด้วยเดี๋ยวไอ้บอกเพื่อนรีวอร์ด้วยบอกตอบด้วย
เติมหมดยัง
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ซ้ายซ้ายตรงหิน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 ใหญ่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 
คือเราคือเรา ตีมเลยตีมเลยตีม
จบพี่เนิร์ดด้วยเมื่อกี้พี่เนิร์ดตายอ่ะ
ไหนมันอยู่ไหนแล้ว
เพื่อนเพื่อนด้วย
หมดแล้วเหรอ
เอาเข้าวอนนะเข้าวอนนะ
ดึงศพไปเชลดึงศพไปเชลดึงศพไปเชล
ไอ้เหี้ยตัวไหนด่ากูหัวมะเขือเทศวะกูตก
จอกไอ้ควายเหี้ยเกินกากไอ้กระจอกไอ้ควายโคตรนิ่มเลยพวกมึงอะโคตรนิ่มเลยไอ้กระจอกไอ้ควายเหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้พวกกากไอ้ควายไอ้ขยะไอ้กากเอ้ยน้องฝึกเยอะนะเว้ยไอ้กาก
พี่อ้อนขำแตงดังไปขำพี่บอลดังเกินพี่อ้อน
โทษดีโทษดีโทษดี
ขำพี่บอลเกิน
พี่ใครหักหน้าไอ้พัดอ่ะโอ้
เออใครตีพัดแล้วโอ้
ไอตีไอพัดอ่ะ
หักหน้าน้องกูเกิน
เกิน
เอ้ยใครแม่งตีว่า
ตรงมองยากเหมือนกันว่ะ
ไอ้แบงค์เมื่อกี้มงกับใคร
อะไรพี่
อยู่กับไอ้แบงค์เมื่อกี้ที่มงหลังบ้านน่ะ
หลังบ้านตายเลยหมดเลยเมื่อกี้เหลือคนเดียวอ่ะ
เฮียกูยังไม่ได้ไม่ได้เล่นอุโมงค์เลยวะว่ามึงว่ามันจะเลือกอุโมงค์ปะ
โอ้มีดอันนี้เหมือน
เอ้ยพี่พี่บอกนายกไว้ว่าเราว่าเราไม่เอาครูด่านะ
เดี๋ยวพี่ไปบอกให้
เอ้ยสภาดิ
เล่นน่ะถูกแล้วเล่นน่ะถูกแล้วเล่นน่ะถูกแล้วไม่เป็นไร
ผมพี่มดด่ามันนิดเดียวเองโอ้โหด่าพี่เลยนะเว้ย
ก็ก็เวลากูแทงอะแม่งยืนรับที่ขวาอย่างเดียวอะโอ้ไม่ปั๊มเกาะไม่หลบไม่อะไรเลยอะ
มาดิเดี๋ยวเพื่อนเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิ
สวัสดบอกเฉยยังสวัสด
ลืมเบอร์เฉยวะพี่
ใครมีเบอร์เฉยป่ะ
ขับออกไปซื้อดิ
โอ้เปลี่ยนที่ มันเปลี่ยนที่
สนามบินล่างสนามบินล่าง
โอ้ย
ไปสนามบินล่างโอ้โหเหี้ย
ไปไกลเกิน
ไปด้วยเดี๋ยวเว้นรถเต็มปะ
ไม่น่านะ
เต็มเต็ม
ไปครับ เฉยไม่รับอ่ะพี่จะเฉยอะพี่ว่าแต่พี่ต้องไปดูนะพี่เรื่องนั้นน่าจะสนุกจัง
ไกลเลยเฮีย
ไหนมันมันบอกตรงไหนว่าคือสนามบินล่าง
ตรงนี้ใครเลือกอ่ะเราเลือกอ่ะเขาเขา
ไม่รู้นะ
คนเลือก
ใครพูดไม่รู้
มันบอก
ต้องเรียกครับแบบ
ไม่ได้เรียกหรอ
ไม่ได้ท
สกูบิดูบิดู
เฮ้ย
โหขนาดนี้คิดว่าเล่นอีกเหรอไอ้ที่แต่เหมือนจริงกว่าท่อนนั้นนะไอ้ที่แต่ท่อนอื่นก็ดีนะ
ไอ้แฟงก็เสียงไอ้แฟงก็เหมือน
ฮะ
เหมือนเราเนี่ย
สวัสดีผมมิกกี้เมาส์ผมมิกกี้เมาส์พี่ผมมิกกี้เมาส์ไม่ใช่
ไหนลองสกูบี้ดูดิ
แต่กูพี่ดูพูดไงอะพี่
แบบหยุดลมหายใจตรงลำคอก่อนแล้วก็
ไม่มันมันพูดว่าอะไรพี่
พูด บอกว่า
แจ็คกี้
เฮ้ยแจ็คกี้
อ่ะฮะ
ไม่ได้ต้องมี
ว่าอธิบายไม่บอกไง
แอบคายนะ
พี่ดูอะ
แอบคล้ายแอบคล้าย
เรียบอกหมา
แอบคล้ายอะไร
แอบคล้ายจริงๆอ่ะแอบคล้ายสกูบี้ดูไม่แล้วจอมึงได้ยังเนี่ย
เออวันที่สิบนู่นนะพี่
โอ้โหจอกี่เฮิร์ตซ์เนี่ย
ร้อยแปดสิบสองเค
โอ้หรูเลยเว้ยโอ้โหหรูเลยว่ะ
โอ้โหหรูว่ะหรูจริงว่ะ
เบื่อพวกรถเช้าอ่ะขิงจัด
อยากกินไม้จังเลย
เอ้ยพี่ปื้นผมเบื่อผมจะถึงแล้วนะพี่พี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่ตาเห็นตูดอยู่บอกจะถึงแล้ว
อ้าวพี่พูดกันนะ
ไอ้เนิร์ดกระเป๋าอะไรเนิร์ดเนิร์ดกระเป๋าอะไร
ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คอยู่อยู่ในประเทศป่ะตอนนี้
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
น่าจะตกไปแล้ว
ไม่ขวางทางปืนอีกแล้ว
เฮ้ยแจ็คกี้
เฮ้ย
ได้ยังมึง
พัดเองเราเองเราเองเราทำเสียงเล็กดิพัด
ทำเสียงนะ
ให้ครับส่วนเนิร์ดส่วนทุนให้ครับ
ทำเสียงเล็ก
พี่
พี่อาติวะเนี่ย
ฮัลโหล
ดูแลหลายปี
ไม่ได้พี่อาติวะเนี่ย
เอ้ยเจอ
ผมทำไม่ค่อยได้แล้วเสียง
อันนี้แก๊งมัน
นะครับคนมีของตีเจอเวลล่างเนี่ย
ตีตอนนี้เลยเหรอ
แก๊งมันแก๊งมัน
เสียงแตกแล้วแม่งทำไม่ค่อยได้อะพี่
ถอยอีกหน่อยเอ้ยไม่ต้องไกลหรอก
ตรงนี้ต้องไกล
ไม่ไกลหรอกมาตรงนี้แหละเนี่ยตรงมาจอดตรงรถคันแดงนะพวกเรา มึงจะรีบลงทำไมไปไหนนี่
มันเริ่มห้าสิบห้าพี่
ไม่มึงอาจจะรีบลงไปไหน
ฮัลโหลเราบอกเราบอกเขาไปแล้วใช่ป่ะว่าแมวแมวกูดาว
เราบอกเขาแล้วว่าแมวกูดาว
ใครบอก
กู้เลยเราบอก
ถูกทำถูกละแล้วรีบจบ
ลักเลงไหมเมื่อกี้บอกกู้
เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้พี่อาเธอร์รันมาผมไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมคุยแก๊งเรื่องไม้
หน้าไฟ
ไม่พี่ก็ไม่ได้ด่าเขาเยอะพี่ก็ด่าตามตามนี่
เป็นเรื่องคุยให้ได้
ด่าเลยพี่ด่าเลยมันได้ไอ้ได้ไอ้ดอกมันทวิตทวิตแอคด้วย มีอีโมจิด้วย
อุตส่าห์ซื้อกินให้กู
มีอีโมจิแบบยิ้มเหมือน
ไม่ได้เนี่ย
เหมือน
แล้วทำไมมึงไม่ด่ามันนะ
เดี๋ยวตีก็จบนี่ก็
ผมอยู่หน้าไฟสุดเมื่อกี้
โคตรเหี้ยนะเล่นปืนแล้วเพลอะ เล่นปืน
ก็เสียหน้าเลยว่ะไม่มีอาผาดอย่างเขา
เอาผ่านมาคันละเท่าไหร่
รวยยัง
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
ลงตังหน่อยไหมลงตังหน่อยไหม
โอ้โหมีมีตอนนี้มีอยู่หมื่นเดียว
ไอ้ฟังกูถ้าจะเอาเจ็ดล้านมาซื้อเอาผ่านไปขึ้นไม้ให้เนิร์ดก่อนดีกว่า
จริงครับจริง
มีดมีดผมก็ยังมีดฟ้าอยู่เลยแทงเหมือนต่อยสามหมัดอะ
ไม่จริงนะ
จริงนะ
เฮ้ย ใครวะ
มีดทองก็ปากหลามอะมีดทอง damage ประมาณยี่ห้ามีดทอง
แล้วมีดฟ้าพี่
ลงไปปะ
ฟ้าไม่รู้
ใครยังไม่ถูกป่ะ
มาหมดยัง
พี่ไม่ได้ละขอโทษดิ
หายไปได้
ลงเลยลงเลยมาลงเลย
ไปเลยบอก
ไอ้นมสดหายไปไหนวะ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พี่พี่พี่ลองชี้ขวาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวขอฉีกขวานะเห็นปะ
ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกขวาไปทางนู้นเห็นปะขวานู่นนะไปล็อกล็อกขวาบนเห็นปะ
ประมาณห้าทีอ่ะ
เห็นไหมตรงนี้มันมันมันใกล้เนินเราไปอ่ะเดี๋ยวเราฉีกหน่อยมันใกล้โอเคเพื่อน
บอช
โอเคบอส
อ่าเธอ
จะกักไหนครับ
เข้าวอเพื่อใจไม่ดีเวลาคน
กักไปเล่นไปเล่นทางขวาอ่อนทางขวานู้นนะตรงฝั่ง
ระดับห้าผู้เท่านะระดับห้าผู้เท่าวินเทอร์เฟลนะ
อะไรห้าผู้เท่าอะไรครับไอ้เหี้ยเป็นผู้เท่าเต่าพูดจะเป็นผู้เท่าเต่าเลยเพื่อนพูดเป็นตัวอื่นก็ได้เพื่อน
ไม่ครับห้าผู้เท่าในมันพีครับ
ไม่เอาครับไม่รู้ไม่ไม่ดูครับ
ฮะแต่มันรุ่นใหญ่นะพี่
ตัวที่เหมือนแมงมุมมันคือตัวอะไรนะ
แซทเทิร์นแซทเทิร์น
เออเนี่ยแชทเทอร์แชทเทอร์
ไม่เอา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 ตัวอื่นดิ
ตึงตึง
แต่มันเก่งนะแต่มันเก่ง
อ้าวอ้าวพี่พิงอ้าวพี่พิงอ้าว
เก่งนะเก่งนะ
อ้าว
เก่ง
แต่ในห้า
ตัวแรกเลย
ไอ้ยี่แฟงถ้ามึงโกหกนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ถ้ามึงโกหกนะไอ้เหี้ยแฟง
ไปเลยล่วงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยถ้ามันเก่งจริงทำไมมันทำไมมันทำไมมันตายตั้งแต่ไอ้เนี่ยตัวแรกอ่ะ
ไม่ใช่
มัน
มันมีห้าตัวตัวนั้นมันกากสุด
อ่ะงั้นมึงเป็นให้กูทีแฟงงั้นมึงเป็นให้กูหน่อยนะ
ไม่เอาอะ
ไหนบ้านไอ้เหี้ยแล้วมึงมาให้ให้กูเป็นน้ำเหี้ยเลย
ไอ้แฟงไปเจ็ด
ตัวมามันให้ทีเดียวเลยนะมันให้ทีเดียวเลือดออกปากนะ
ไอ้แฟงมันเหมือนไอ้แฟงกูรู้เลยไอ้แฟงเหมือนเนี่ยเหมือนไอ้เด็ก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 ขุนชมพูที่ใส่แว่นที่แบบเป็นลูกเรือที่ทำอาหารนะ
โคบี้โคบี้โคบี้
ไอ้แฟงเหมือน
ไอ้เหี้ยเด้งขำดังจัดเมื่อกี้
โอ้
กูไม่ได้ขำเลย
เดดัง
ไอ้ผมไม่ได้ขำเว้ย
ไอ้เดขำไปเหี้ยแฟงพังเลยไอ้แฟงไอ้เดขำมึงเสียเลยไอ้แฟง
ไม่ใช่
มันบอกเป็นโคบี้อะ
ขำไม่ได้ขำเว้ย
ไอ้ปืนมึงเหมือนไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เดมึงเหมือนบาร์กี้อะ
แต่
แต่ไม่แต่เนาะมันก็เป็นสี่จักรพรรดิเลยนะ
แต่เป็นสี่จักรพรรดิ
สี่จักรวรรดิแบบปลอม
แต่ลูกน้องมันโหดไง
ไอเดย์ได้ไม้แล้วไม่เห็นช่วยพี่เลยไหนบอกจะช่วย
ไอ้ผมเพิ่งติดเมื่อวานเอง
โอ้
กำลังงัดกำลังงัดร้านอยู่
ขี้เกียจแล้วเว้ยพอได้แล้วก็ขี้เกียจแล้วเว้ย
กูเป็นไอ้นี่ครับเป็นโซโลครับ
ด้านเลย
ตาบอดเหรอ
ตาบอด
ใจขับไปกินเลยผมไม่ได้ขับเลย
ไม่ตายเลย
พี่บอลสกัดขาผม
อ๋อในทวิตเด็กมึงเหรอ
พูดมาอย่างหล่อถามว่าด้านอะไรด้านตาบอด โอ้ยโคตรหาไอ้แฟงมึงหาจริงเราชายมึงไม่คิดก่อนวะ
ว่า
อยากคุยกับคนนั้นจังเลย
แล้วแหละพี่คนเดียวแล้ว
ช้างจับจับตะกแตน
มาแล้วเนี่ย
โทรทำไมเนี่ย
<laughs>
เลดลี่อยู่ โทรหาเขาอีกเอ้า
ไอ้ปื๊ดปื๊ดอยู่ปะ
ครับพี่ครับพี่ว่าไง
มีคนมีคนโอนตังหาเองสองแสนนะ
โอ้โอนคืนมาแล้วพี่ เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุกตำรวจจับ
ไม่คืนไม่ได้เหรอ
โดนหมายเรียกพี่ โดนประกาศจับอ่ะพี่ไอชีวิตลำบากอ่ะ
ไอ้แฟงมึงกลับมาดิงไปไหนเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ยเอาแฟงเอา
คุยด้วยแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเป็นไร
อะไรไม่ได้
ไอ้ก็มึงพูดไม่คิดอ่ะไอ้เหี้ย พูดไม่คิดอ่ะ ที่หลังมึงพูดอะไรมึงก็เออมึงก็
พี่แฟงคิดแล้วแต่คนอื่น
ไม่มึงก็คิดหน่อยดิ เออไอ้เหี้ยกูก็ถามว่าด้านอะไรแค่นั้นเอง
อะไรอ่ะแฟงงอนแล้วเหรอ
งอนไม่งอน
เจไปหัก
อะไร
ไอ้เจไปหักหน้าด้วยเจอะ
ผมไม่ได้เอา
แฟงแฟงงอนแล้วเหรอ
ออกวอไปแล้ว
ไอ้แฟงมาจะไฟแล้วแฟงมามาพวกเราไปพวกเราไปดิพวกเราขึ้นหน้าไปดิขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามาไอ้แฟงมา
แฟงมา
แฟงมาเร็ว วิ่งขวามาไอ้พวกเราวิ่งขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวามาเดี๋ยวโดนเนินมันมามาเอาเนินเนี่ยมาเอาเนินเนี่ยมาเอาเนินเนี่ยเร็วเร็วเฮ้ยตามมาดิอย่าให้นานดิเพื่อน
เมอร์มีคนเมอร์
เขายังไม่ประกาศเริ่มไปเลย
ทำให้เขาคิดว่าเรารู้ว่าเราพร้อม ไอ้แฟงไอ้แฟงออกวอลไปแล้วเว้ย
อยู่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 ปะ
เมื่อกี้ไออันนี้ลูกค้าเข้ามาแล้ว
พี่เนิร์ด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 
ฮะ
พี่ดูตรงฮอดิ
เฮ้ย
อ้าวพัด
เหมือนเตือนไปแล้วนะเรื่องเนี้ย
เพื่ออะไรเนี่ยพัดเพื่ออะไร
เลยเลย
ทำไมอะสุวัสด์
อะไร
เจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อน
เฮ้ยเจนะเจนะมันมันใกล้รถไปเพื่อนมันมึงจะเล่นใกล้รถป่ะมึงจะเล่นใกล้รถป่ะเพื่อนมึงจะเล่นใกล้รถป่ะ
เดี๋ยวรถแม่งแทนอ่ะ
เราวิ่งขวาถึงรถมาแล้วพี่
มึงจะเล่นอ่ะเอางี้มึงวิ่งขวามาวิ่งขวามาแล้วมึงหักแล้วมึงมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ผักไหนดีวะ
เนี่ยได้พี่ได้ได้เนี่ยพี่มัน
มันอย่าเนินละ
เฮ้ยชนเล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 ย
กลับฝั่ง
ขวาขวา
สองมันตายสองมันตายสองมันตายสองดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาตายสองมันตายสองมันตายสองดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมามาศพดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมากักศพไหนกักศพไหนพี่เป๊ป
เพื่อนนี่ไหวเฮีย
ขวาพี่เนยเออขวา
กักศพขวากักศพขวากักศพขวาโกดังกักศพขวาโกดังโกดังโกดัง
โกดัง
โกดังสนามบินล่างมาดึงศพทางสนามบินล่างดึงศพมาทางสนามบินล่างดึงศพมาศพเยอะศพเยอะดึงศพมาทางสนามบินล่างดึงศพมา
โอ้หมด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 ตรงนี้หมดเลยตรงนี้หมดเลยตรงนี้หมดเลย
ดึงหน่อยพี่เองพี่เองน้องเจน
กินยาวิ่งเพื่อนประกายมากเลย
ดึงศพมาดึงศพมา
ตายอีกตายอีก
เชียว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 ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา ซ้ายมานะซ้ายมานะดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
เพื่อนดีกว่าป่ะตรงรถอะถ้าชุบเสร็จอะ
นั่นนี่ใครใครใคร ใครปล่อยตายไว้เฮียใครวะตรงนั้นอ่ะ
เหมือนจะเป็นพี่เป๊ปตรงตรงรถเราพี่ตรงรถเรา
ไอ้กันได้กันกันได้เหยียบศพบ้านได้นะกลับมาเหยียบศพบ้านได้นะเพื่อนกลับมาเหยียบศพที่บ้านได้นะกลับมาเหยียบศพที่บ้านได้กลับมาเหยียบศพที่บ้านได้มันจะทะลุมาเอาศพที่บ้าน
มาน้ำมามารับหน่อยบ้าน
บ้านมานะบ้านมาตรง
กันไว้กันไว้ดึงศพจากมือดิดึงศพจากมือดิดึงศพจากมือดิเพื่อนดึงศพจากมือมันดิดึงศพจากมือมันดิดึงศพจากมือมา ดึงศพเออดึงศพมาเอากลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็ไม่ชุบหรอก
อุ้มศพไปด้วยอุ้มศพมันไปด้วย
ไปจอกจัดเลยเฮียกูไม่ตีเลยไฟเนี่ยไอ้เฮีย
พระเอกมา
ตรงผมอีกสี่ห้าตัว ไอ้เหี้ยมันติดตัวหลังไว้สัตว์
จะเข้ามา
วอนหน่อยนะวอนเข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อยเดี๋ยวไปช่วยขวาไปช่วยขวาตรงนี้นึง
อย่าบ้านนะไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามปล่อยเวทพัดพอปล่อยเวทพัดพอกลับมาอย่าบ้านนี่เถอะกลับมาอย่าบ้านนี่
ขวามาเลยเพื่อนใจขวามาเลยผมไปช่วยเพื่อนนะ อันในสองตัวนี้เลยกันในสองตัว
วัดเลยน้องชายวัดเลยวัดเลย โอ้ เอ็งไม่น่าถือโซฟี่อ่ะ
วอดีเข้าวอดีพี่เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเข้าวอ
ศพดิอุ้มศพดิอุ้มศพดิอุ้มศพดิ ต้องมาเล่นต้องมาเล่นต้องมาเล่นนะต้องมาเล่นนะ แม่มันยังไม่หมดเลยมันยังไม่หมดเลยมันยังไม่หมดเลยมันจะทุบไปบ้านเรามันจะทุบไปบ้านเราเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยที่บ้านมึงเหม่อเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตรงนี้มันพวกเราตายหมด
บ้านนั้นสามตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
ไปเยอะมากพี่ทะลุหมดเลยทะลุหมดเลย
ตัวหกตัว
ดึงศพจากมือมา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  สวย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 
บ้านเรามีสองตัว
กระจอกไอ้ควายเหี้ยขยะความรู้ควายมึงไอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยอะไรมึงไอ้กากควาย
โอ้มาหน่วงหน่วงเงี้ย ปัก ปัก
มึงมาดิดึงศพจากมือมาดิตีมึงตีไม่ได้แต่มึงศพจากมือมาด้วย
พี่เวทพี่ได้ยินผมปะโอ้ดูตัวดิ
หน่วง
มันเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่ใครเนี่ย
ไม่รู้อะ ปิงพี่ปกติอะ
เสียงพี่ก็ปกตินะ ไม่ใช่แค่เสียงพี่อาเธอร์หรอที่ผมได้ยินอ่ะ
ไม่รู้อะ
ได้ยินแค่พี่อาเธอร์
เสียงกระตุกพี่เสียงกระตุก
โง่ไอ้ควายกาก
ตกบางคนเปล่าวะใช่ป่ะ โอ้ตกทุกคนแล้ว
หรอวอเป็นไรวะไอ้เหี้ย
พี่วอบักวอบัก
ใครวะเนี่ย รอพี่พี่หน่อยพี่ปวดมากเลย
หรอแฟงเอ้พัดได้ยินเสียงไหมพัด
ได้ยินนะได้ยินนะพี่ได้ยินนะ
อ๋อรีรีวายแชทพวกเราเอ้ยพวกเรารีวายแชทที่หนึ่งรีวายแชทรีวายแชท รีวายแชทที่หนึ่งไหม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเว้ย
มาทำอะไรตอน เออ
ดีแล้วดีดีแล้ว
หรอ ได้
ไหม
เอาไว้ก็ตกอ่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวพยายามพูดเลยยิ่งพูดยิ่งปวดหัว
แดงแดงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ยินไหมรอรอรอ
เฮ้ยอยากเล่นนะ
อ่ะอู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 อ่ะ
แต่เสียงในไลฟ์ผมไม่กระตุกใช่ไหมคนดู บอกผมที
ไม่หายนะ หายเปล่าวะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยเป็นอีกแล้ว
หายหายนะหอโบเตียนะหอโบเตียนะ
เรื่อยๆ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 เออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เยอะเป็นสิบอะ
โอ้ไม่หาย
อะไรนะ